จากภาคเหนือเรามาดูการบุกรุกผืนป่าฮาลาบาลา ซึ่งถือว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของภาคใต้ในขณะนี้นะคะ เราจะเห็นว่าการบุกรุกไม่ว่าจะเป็นการแผ้วถางเพื่อทำการเกษตร หรือการตัดไม้กฤษณา ไม่เพียงแต่ทำให้ระบบนิเวศถูกทำลายค่ะ แต่ยังส่งผลต่อชีวิตทุกชีวิตในป่า โดยเฉพาะชีวิตของชนเผ่าซาไกนะคะ ที่ตอนนี้กำลังถูกรุกรานจากกลุ่มผู้บุกรุก จนทำให้พวกเขาต้องอพยพเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นมากขึ้น จนเกือบจะติดชายแดนแล้วนะคะ ติดตามปัญหานี้จากคุณปิติพร เพรามธุรสค่ะ
ทับหรือเพิงพักของซาไกที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 3 เดือน ภายในป่าฮาราบาลา ห่างจากฐานตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 เพียง 1 กิโลเมตร เป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่า พวกเขากำลังต้องการการปกป้อง หลังมีกลุ่มผู้บุกรุกเข้ามาตักตวงหาผลประโยชน์ และคุกคามวิถีชีวิตของพวกเขา
เขาไม่ถนัดที่จะอยู่ในเมือง เมื่อได้อาหารได้ข้าวแล้วก็จะกลับมาอยู่ในป่าเหมือนเดิม แต่ป่าที่เขาอยู่ต้องปลอดภัยด้วย ปลอดภัยก็ตอนนี้ใช้ตชด.เป็นที่พึ่ง
ทุกๆ 15 วัน ซาไกกลุ่มนี้จะลงมาหาตชด.ที่ฐาน เพื่อขออาหารและยารักษาโรค รวมถึงเล่าสารทุกข์สุขดิบให้ฟัง พวกเขาบอกว่าเคยถูกกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้กฤษณาข่มขู่ให้ย้ายที่อยู่ เพราะเป็นอุปสรรคต่อการตัดไม้
เคยมีซาไกบางกลุ่มบางเผ่าเพราะว่ามีใช้อาวุธปืนไปขู่ เหมือนว่าแล้วก็เขาเลยกลัว
เมื่อป่าซึ่งเป็นทั้งบ้านและแหล่งอาหารถูกรุกราน ซาไกในผืนป่าแห่งนี้จึงได้รับความเดือดร้อน พวกเขาต้องปรับตัว บางกลุ่มออกจากป่าเพื่อมาพึ่งพิงเมืองมากขึ้น และกลายเป็นสินค้าท่องเที่ยวให้ผู้คนได้ชื่นชม แต่บางกลุ่มตัดสินใจอพยพเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ เพื่อให้พ้นการคุกคาม ไม่เฉพาะแต่ชนเผ่าซาไกเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างสัตว์ป่าหลากหลายชนิด โดยเฉพาะนกเงือกที่มีมากที่สุดในผืนป่าฮาลาบาลา ก็กำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว
ที่ถามว่าน้อยลงไหมผมยืนยันว่าน้อยลงเนื่องจากว่าป่าส่วนใหญ่นี่ถูกทำลายลงเพราะนั้นแหล่งที่อยู่อาศัยหรือต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกตัดลงไปเนี่ย ต้นไม้ที่มีโพรงก็คือรัง
นี่เป็นเพียงตัวอย่างของสรรพชีวิตที่กำลังถูกคุกคามจากการบุกรุกพื้นที่ป่า และหากสังคมยังไม่ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น อีกหลายชีวิตคงหนีไม่พ้นชะตากรรมแบบเดียวกัน ปิติพร เผ่ามัทุรส รายงาน